สวัสดีจ้าช่องบ้านสวนลุงมนนะจ้าวันนี้ก็เป็นช่วงฝนตกในช่วงกลางวันเราก็เลยไปดูครัวจ้าเพื่อที่จะทำเมนูอาหารกินตอนกลางวันง่ายๆแล้วก็เป็นเมนูโละตู้โละครัวอีกเช่นเคยนะจ๊ะแล้วก็มีเครื่องยำจ้ะเป็นใบผักเป็นพริกสดเป็นลูกชิ้นแดงนะจ๊ะเราก็เลยจะยำมาม่าใส่ลูกชิ้นแดงจ้าพี่น้องวันนี้นะจ๊ะก็มีผักสลัดมาฝากจากหลานสาวนะจ๊ะกรอบมากเลยจ้าก็เลยมาทำยำมาม่าหั่นลูกชิ้นแดงนะจ๊ะวิธีการของเรา แล้วก็เอาไปลวกกับเส้นมาม่าเราจะใช้มาม่าวันนี้สามถุงจ้ะเป็นเส้นเราก็ติดปากแล้วเนาะว่าเป็นมาม่าแต่จริงๆเราเราเอายี่ห้อใดก็ได้จ้ะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นแหละพี่น้องแล้วก็จะตำพริกกับกระเทียมนะจ๊ะตำพอหยะๆเลือกใช้วิธีการตำเอาอันนี้ก็เป็นเส้นกับลูกชิ้นแดงที่เราลวกได้แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงที่เราจะใส่เองก็จะใส่ผงมาม่าแล้วจ้ะตอนนี้ก็เป็นผงมาม่าผงยำนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็ผงชูรสน้ำตาลนิดนึงจ้ะแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปใส่พริกที่ตำกับกระเทียมเนี่ยลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจ้ะหลังจากนั้นเราก็เพิ่มน้ำกระเทียมดองจ้ะแล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะจ๊ะเพื่อความนัวความเข้มข้นขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นแล้วก็คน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 ให้มันเข้ากันนะจ๊ะชิมรสชาติแล้วก็ใส่พวกผักที่เรามีจ้ะลงไปก็จะเป็นพวกผักใบขึ้นฉ่ายนะจ๊ะแล้วก็เป็นต้นหอมเป็นมะเขือเทศมีอยู่หน่วยหนึ่งแล้วก็เป็นหอมหัวใหญ่ซอยจ้ะแล้วก็คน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 ไปให้เข้ากันก็สามารถที่จะกินได้เลยจ้ะนี่ก็เป็นสูตรง่ายๆสำหรับเมนูโละก้นครัวของเรานะจ๊ะของที่จะกินในตอนกลางวันแบบเร่งด่วนจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วยำมาม่าของเราเดี๋ยวเราก็มาเสิร์ฟให้ลุงม้วนได้ชิมจ้ะว่าจะเป็นยังไงกินกับผักกรอบๆจ้ายำมาม่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเส้นก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็เราก็เตรียมกินกับผักกรอบๆจ้ะที่เรามีหรือเป็นผักอะไรก็ได้นะจ๊ะที่พี่น้องมีเราอยากกินเนาะวันนี้เรามีผักสลัดกรอบๆเดี๋ยวมาดูกันจ้าว่าลุงมนกินแล้วจะเป็นยังไง